ที่นอนหมาปะเนี่ยถามจริง
เพื่อน คำสั้นๆที่ต้องพบเจอกันมาตั้งแต่เด็กจนโต ผมเองก็เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะมากๆ มีหลายกลุ่ม หลายแก๊ง หลากหลายอาชีพ แต่ผมเชื่อว่าทุกๆคนจะต้องมีเพื่อนสายบันเทิง แบบระเบิดภูเขาเผากระท่อม ที่พร้อมสร้าง อืม เอาเป็นว่าเพื่อนๆกลุ่มนี้ เราไม่ได้เจอกันมา สามสี่ ปี ซึ่งปกติเมื่อก่อนเราจะเจอกันตามแสงสียามค่ำคืน แต่วันเวลาได้เปลี่ยนไป จากแก๊งแสงสียามค่ำคืน เราจะลองมาเป็นสายแคมปิ้งกันดูบ้าง ก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมเนาะ
See the sunshine. I'll be waiting for you, baby.
ไม่เก๊ก
ถ้าพี่ อ่า เลือกได้เป็นนักแสดงอ่ะ เรื่องอังกอร์อ่ะ
แล้ว
อ่าชุดอังกอร์นะเคยดูใช่ไหม
ต้องเรื่องกองด้วย
อ่า
แค่คน
พี่อยากจะเป็นตัวอะไร
คนขายคนปิ้งไก่ก่อนเลยอย่างแรกไม่ต้องทำอะไรเยอะคนปิ้งไก่แล้วนะครับมันดูว่างคนดูว่างๆดีแล้วก็
อ่า อ่า เขาไม่อยากเป็นพวกเองเลยเหรอ
พระเอกเลยเหรอพระเอกก็หนักหน่อยนะ
อ่า อ่า พี่พี่อยากเป็นอะไร
เนี่ยแหละเป็น
ตู่อยากเป็นตัวอะไร มีพระเอก
กูเป็นผู้หญิง
เพื่อนพระเอก ตัวโกง ตัวร้าย
ไอ้เหี้ยก็เลือกเหี้ยอะไรได้มากก็ต้องเลือกตัวโกงกับตัวร้ายอะไรสัตว์
เอาทำไมมึงเล่นตัวโกงอ่ะ
ฮะฮะ
ดีๆมันมันเป็นกู
กูรู้เลยไม่พูดเลย
กูไม่เคยดีในสายตาอยู่แล้ว
เอ อ
เป็นบันทึกไปอยู่แล้วนะเว้ยทุกอย่างเลยมันเป็นหลักฐานแล้ว
เออ ไม่กลัวจะเล่นตัวโกง
เอาดี
ทำไมอ่ะ
ไอ้เฮียก็ได้ปั้มนางเอกแต่แรกเลย
นั่นไง
และพระเอกก็กว่าจะได้ตัว ไอ้เหี้ยมาพร้อมตำรวจเลยอะกว่าจะได้หอมแก้มอ่ะ
ได้จับมือตอนท้ายตอน
เออ
Doesn't matter which you choose. One stubborn way to turn your back. And this I tried and I refuse.
ครับ วันนี้เราก็นัดกับชาวแก๊งมาแคมปิ้งกันที่ไร่ภูนับดาว จังหวัดสระบุรี มากันด้วยสไตล์ปุ๊บปั๊บทัวร์กับความตั้งใจเกินร้อย แต่สายบันเทิงก็คือสายบันเทิงนั่นแหละครับ
เห็นเขามีอ่ะฉายใหม่เอ้ยไม่ใช่ถ่ายใหม่สินะ มันมันทรงขึ้นตั้งเยอะ
อยากบอกความรู้สึกเขาว่าเป็นไงบ้างที่มาครับพี่
ก็รู้สึกว่าตื่นเต้น
ทำไมต้องเสียงเสียงหล่อขนาดนั้น
ตื่นเต้นที่เราได้มาร่วมกางเต็นท์ด้วยกัน
เนี่ยเพื่อนผม จากสถาบันเดียวกัน มีอยู่คนเดียว
ครับผม
ที่คบกัน เดี๋ยวจะมาดูเขากางเต็นท์กับภรรยากินยังไงกินโลตัสยังมีอยู่เลย เจ็ดพันกว่า
เจ็ดร้อย
คุณซ้อมมานานยังครับ
ครั้งเดียวครับ
ซื้อมาวันไหนอ่ะ
ยังเหม็นใหม่อยู่เลยครับเนี่ย
ดูแล้วว่าในการน้ำออกแน่นอน น่าจะเอาแบบโยนมาเลยจบเลยเนี่ย
โอ้โหกูเห็นมือแล้วกูไม่อยากกางกูเลย
ทำไม เลวร้ายกว่าอีกอะถ้าดวงเขาแต่ละยี่ห้อ หลักหมื่นนะ
เนี่ยมึงดูสภาพกูดิ
อันนี้โยนนี่ใช่ไหมแบบโยนเหรอ
โยนปุ๊บปุ๊บ
โยนเลยโยนเลย
โยนปุ๊บปุ๊บโยนปุ๊บปุ๊บโยนปุ๊บปุ๊บ
โยนเลย
บอกว่า
โอ้โหโดนหลอกมาแต่ถ้าได้ใช่ไหมเนี่ย
แต่แล้ว
เฮ้ย
ภายในพริบ
พี่นอนได้เหรอนะ
ภายในพริบตาแล้วยังไงต่อวะ เขาบอกมาอย่างนี้ด้วยดิ บอกว่าภายในพริบตาไอ้สัตว์รู้แค่นี้ เหี้ย
ไม่ได้ซ้อมมาเหรอ
ไม่ได้ซ้อมไอ้สัตว์ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันจะต้องดีเอง
ที่นอนหมาปะเนี่ยถามจริง
ยังจะท้ายทายอีกแหละ มึงคงนอนรวมทั้งหมาคนอะ
ที่นอนหมาชัวร์เลยกูว่า
ใจเย็นดิเฮีย กูใจร้อนคนเดียวพอ
พี่ดูเอาตัวยัดไปได้เหรอวะ
เอ้ย มึงจะไม่ไม่มาช่วยกูหน่อยเหรอ
ไม่ช่วย
ไอ้เหี้ยกูว่าต้องมันต้องพลาดอะไรตรงบางอย่างแล้วน่ะ สัตว์ภายนอกนะโอ้ยเหี้ย นี่นี่นี่
เออ ตูพี่เฟิร์นซื้อที่นอนหมามา
ติดอะไร ไม่รู้ไปติดอะไร โอเคโอเค
นี่เหรอ
กูได้ทรงแล้ว เข้าไปยัดก่อนเข้ามาไม่ไม่ร้อน
ตอนนี้ยังมาไม่ครบเหลืออีก อันนี้สวยที่สุดในกลุ่มคนนี้
เฮ้ยเต้ผมทำอะไรบอก
น้องคนนี้เออ ยังไงดี
น้อง
เออ
น้อง
ตรงนี้พูดไงดีเออ
น้อง น้องน้องน้องพิการครับกำลัง
เออ
กำลังฟื้นฟูอยู่
จริงๆเขาเป็นโรคครับแต่ว่าที่ออฟฟิศก็ยังให้ทำงานอยู่
เป็นโรคด้วย
มันมียา
มัน มันมียาครับมันมียาเออแล้วก็
ยาต้าน
ยาต้าน ถ้าใครเจอแถวรถไฟฟ้าก็ไม่ต้องรังเกียจ
ตอนนี้ก็เริ่มลงลง
ระ ระวังหน่อยนะครับ
เริ่มลงหัวเข่าแล้วเดินจะไม่ค่อย
เออ เออ
ปกติเท่าไหร่
เขาชำนาญเรื่องการแคมปิ้งครับผมเพราะว่าสามารถจะชวนผู้หญิงไปเออ
หันหัวไปทางทิศใต้
อันนี้เขาจ้างมาทำครัวครับ <laughs> งานแต่งเหรอ
ครับผม สุดสุดอ่าวันนี้มันจะมาโชว์น้ำพริกของบ้านไร่เขาบ้านไร่
อ๋อ
<laughs> เขา present มาเมื่อวาน
เฮ้ย เมื่อคืนผมเห็นคุณแถวแถวไฟนีออน <laughs> ไฟสีสีหน่อย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แวะไปทำอะไรแถวนั้น
ไม่ใช่ครับ
เขาบอกไปไปกับพี่พี่ชายคนหนึ่ง
อื ม
Slip inside out of your mind. Don't you know you might find a better place to play? You say that you never been, but all the things that you've seen will slowly fade away. So start a revolution from my bed, 'cause I said the brains I had once to my head. Step outside, 'cause summertime bloom. Stand up beside the fireplace. Take that look from off your face, 'cause you ain't ever going burn my heart out. So Sally can wait. She knows it's too late. She's walking on by. Her soul's light away. But don't look back in anger, I heard you say.
เอา
ต้องหล่อๆนะ
ขี่ไม่ได้
ความไว้ใจของพี่คอแห้ง แม่งไม่มีเสียง
เพื่อนในความคิดของผมต้องไม่มีวรรณะทางสังคม ถึงพวกเราทุกคนจะมีองศาที่ต่างกัน แต่เราก็ไม่เคยเอาเรื่องการเมืองมาสาดสีใส่กัน เราไม่จำเป็นต้องขับรถสปอร์ต แค่เราต้องการรถที่จะพาเราไปไหนก็ได้ที่เราอยากจะไป พวกเราไม่จำเป็นต้องคุยเรื่องธุรกิจพันแปดร้อยล้าน แต่แค่มีมึงกับกูกับน้ำขมๆและปล่อยให้อารมณ์มันพาเราไป นี่แหละเพื่อนของผม และเพื่อนของพวกคุณล่ะ เป็นแบบไหนกันบ้าง
เป็นสิ่งที่ดีที่ได้มาเจอกับความหมาย คนคนหนึ่งได้พาชีวิตที่ข้ามเวลาที่หามานานและนั่นคือเธอคือความต้องการของหัวใจ ต่างกันเพียงองศาที่เราอยู่ อาจจะดูว่าเราห่างกัน แต่ว่าคนบนฟ้าก็พาให้เรามาเจอกัน ก่อนท้องฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของไอแดดก่อนดอกไม้ จะผลิบาน
เช้านี้อากาศเย็นพอสมควร หลังจากเมื่อคืน เรานั่งสนทนาธรรม กันจนดึกดื่น ทำให้เต็นท์ข้างเคียง ต้องขอร้องให้พวกเรานอน วันนี้กับภารกิจแก๊งปุ๊บปั๊บทัวร์ยังไม่จบ หลังจากได้ดู location ใกล้ๆ ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ ที่พวกเราอยากจะไปนั่งแช่น้ำก่อนแยกย้ายกันที่น้ำตกดงพญาเย็นสวนป่าเขาน้อย ป่ะ ตามพวกเรากันมาเลยครับผม
Always on a high, you were always on my mind, dear Wichita. The tales we were told swore to never grow old here in Wichita. We were down by the river all through the night, watching the stars and the city lights. Right from the start, said we never grow apart, dear Wichita. You wanted me to know, never ever Let you go, dear Wichita. Surrounded by cars, it's such a sight. Watching all the lovers fall into the night. All the moods in a heartbeat. We're going back where it all began. The same ground under our feet. Starts to shake with the
ก่อนจบคลิปนี้ พวกเราต้องขอโทษเต็นท์ข้างเคียงกันด้วยนะครับ ทั้งกินย่างเนื้อควันขโมง เล่นกีตาร์ร้องไม่ตรงคีย์เพลง ทำอาหารกินตอนตีหนึ่ง และเล่าเรื่องผีที่ไม่มีความน่ากลัวเลยสักนิด ถ้าพวกคุณดูอยู่ เราต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ สำหรับพวกเรา แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะเพื่อนๆ
This town's got the best of me. Are we sure it's the last time? Sure that this is the last time.